เนฟแลนด์
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ใน vlog ของตะวันและพี่โยครับผม
ใช่ครับ เป็นช่วงเวลา holiday นะครับของ เนฟวัน และตอนนี้เราก็มาเที่ยวกันที่สวนสยาม
สวนสยามเห็นไหมเนี่ย
คือเราไม่เคยมานานตอนนี้กำลังวุ่นงุนกำลังงุนงงกับการเดินหาทางเข้าอยู่
ส่วนตะวันไม่เคยมาเลยครับ วันนี้พี่โยจะมาทัวร์พาทัวร์
ก็โอ้ยมาตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วอะตั้งแต่สมัยยังเด็กอะตอนนี้แก่แล้ว
<laughs> เราสองคนยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ ถ้าเกิดแบบว่ามีร้านข้าวเราอาจจะหาข้าวกินก่อน
นะครับ เอาล่ะทุกคนไปเจอกันอีกที่
ตอนนี้เราเข้ามาในสวนสยามแล้วครับทุกคน
ยากและข้างหลังเรานะครับ ก็เป็น
ม้าหมุน
merry-go-round
อะไรคือ merry-go-round
คือเราทำการ research มานะครับ แล้วเราก็นั่งดูว่ามีเครื่องเล่นอะไรบ้าง แล้วมันอ่านว่า Double Deck Merry Go Round เก่งวะ
มั่นใจปะไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อนี้
ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจ แต่ว่าก็ตามนั้นครับทุกคนไปม้าหมุนนั่นเองครับ
<laughs>
วันนี้เราจะไปเล่นอะไรกันบ้าง บางอย่างอาจจะเอาขึ้นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะมา feedback ให้ดูว่าเป็นยังไง
รีวิวเดี๋ยวมารีวิว อ่ะเราไปกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราอยู่บนเรืออะไรนะ
ไวกิ้ง
ไวกิ้งครับ ทุกคนเราจะเล่นละ
เป็นกำลังใจให้ตะวันกำโทรศัพท์ให้แน่นด้วยนะครับ
ถ้าเกิดกำกำได้ก็จะมีฟุตมานะครับ แต่ถ้ากำไม่ได้ก็จะไม่มีฟุต
แล้วตอนนี้อยู่บนที่ที่ที่สูงที่สุดของเรือ
จะไหวเหรอ
จับแน่นๆจับแน่นๆจับแน่นๆก็ยังชิลอยู่ ก็ดีนะ
ก็โอเคนะ
นะ
ดีนะ
ขอปิดกล้องก่อน
กลัวตกอ่ะก็เลยไม่กล้าถือ ต่อไปเราจะเล่นอันนี้ครับทุกคน โอ้
ไหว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 
เมื่อกี้เราก็เพิ่งขึ้นในข้างหลังไปครับ ที่มันหมุนๆที่เราถ่ายให้ดูก่อนหน้า คือ
มันเป็นความรู้สึก
แต่มันไม่ได้แบบเสียวท้องมันไม่ได้แบบน่ากลัวเท่าไวกิ้งครับ แต่มัน
รู้สึกแบบ
รู้สึกเหมือนเป็นสไปเดอร์แมน
จะอ้วก
มันหมุนนะมันแบบแต่แต่มันปลอดภัยครับ มันก็เลยแบบไม่ได้รู้สึกเสียวเหมือนจะตกอะไร
และตอนนี้เรากำลังจะได้สิ่งนี้ครับ
เรากำลังจะเล่นเบรกแดนซ์ครับ
เหมาะกับเนฟเนฟเพื่อจะคิดเหมือนกันหรือเปล่า
เบรกแดนซ์เบรกแดนซ์อ่ะเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเราเล่นนี้เสร็จแล้ว อันนี้ก็ไม่น่ากลัวเลย
ตอนนี้คือ
เวียนหัวมาก
ไอวอนอ้วกอ่ะ
มันแบบจะแอะออกมาเพราะว่ามันหมุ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 นแล้วก็หมุนอีกรอบนึงเพราะว่ามันหมุนแกนกลางใช่ไหมแล้วมันก็หมุนจากรถที่นั่งอีกอะเออแบบมันหมุนไปหมุนมา
ถ้าให้คะแนนความเสียวตอนนี้ตั้งแต่ที่เล่นมาให้ไวกิ้ง เพราะว่าไวกิ้งเสียวสุดครับ ไปไปดูอันต่อไปว่าเราจะไปเล่นอะไรกันครับ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าบ้านผีสิงที่พี่โยไม่กลัวครับ
Big Double Shock
ในบ้านผีสิงนี้จะให้พี่โยเป็นคนถือครับ ถ้าให้พี่โยถือ
ให้เราถือก็ไม่สนุกดิเพราะเราไม่กลัวให้ตะวันถือ
ไม่ก็ให้เห็น react พี่โยไง โอเคไปดูกันเลย
คือตอนนี้หน้าโยแปลกมาก อุ๊ย เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว แล้วก็ อุ๊ยโยไม่เคยเข้าบ้านผีสิงของที่นี่เลยอะ
มองไม่เห็นเลย โอ้
โอ้ย
ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไรอ่ะ
ว้าย ถุงเท้าพี่โย
เท้าโยเรืองแสงแล้วหัวโยก็เรืองแสง everything is เรืองแสงตอนเนี้ย หัวโยเรืองแสงตอนนี้ทุกคนก็ดูหัวโยเรืองแสงไปก่อนนะครับ อุ๊ยทำไรอ่ะ
อะไรอ่ะพูดอะไร
เนี่ยคนเนี้ย โอ้ my god บ้านผีสิงใหญ่มาก
เฮ้ยอันนี้ชนอ่ะ
ตรงนี้ใหญ่มาก แล้วตะวันนำแล้วเฉยเลย หมดยังอ่ะ อุ้ยตรงนี้เป็นโซนสวยๆพริ้งๆนี่เป็นโซน เป็นโซนพระแม่ครับ เป็นโซนอ๋อเจ้าแม่กวนอิม
คือเมื่อกี้นี่ไม่ได้กรีดเลยคือแบบว่าชิลมากแบบ
เหรอ
แค่ห้องมืดๆแค่มองมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับทุกคนรู้สึกว่าคุ้มมากเพราะว่ามันยาวมันใหญ่
เหรอ ใหญ่มาก ใหญ่มาก
เดินคุ้มอ่ะต่อไปเรากำลังจะไปเล่นอะไรครับรถไฟเหาะ
ใช่ครับ
เราก็เช็คอินกับพี่
พี่ลิง
ตอนนี้คือในเนี้ยแบบว่าวันนี้ที่เรามาคนไม่ค่อยเยอะมากเนาะน่าจะได้เล่นทั่วทุกอันครับแต่บางอันก็ไม่เปิดเล่นแต่รถไฟเหาะเปิดเราก็เลยจะไปเล่นรถไฟเหาะกันครับ
Yeah, like that.
ตอนนี้พี่โยอยู่ในสวนที่มีสัตว์นะครับเยอะๆเต็มไปหมด เอ๊ะพี่โยอันนี้อันนี้ชื่ออะไรแล้วนู่นน่ะแล้วพี่โยชื่ออะไร
วาเลนติโนอัปเปอร์เออ
เพลงเพลงมันแบบ
มันอยู่ในหัวใจ
<laughs> ว้า เราจะได้เล่นแล้วครับทุกคน
เห็นไหมเราบอกแกงนั้นเอ้ยแล้วเลยลิงแคะขี้มูกอยู่
ทุกคนเราไปขึ้นมาเมื่อกี้ละ เรารู้สึกว่าสิ่ง นี้
So good
สิ่งนี้สิ่งนี้ดีนะ
สนุกนะ
สนุกมากแต่แบบว่ารู้สึกว่ามัน กระแทกแรงมากแล้วก็เหมือนคอจะหัก
คือหัวอย่างเงี้ย
เออสนุกมากแล้วพี่โยอ่ะเมื่อกี้ตอนขึ้นพี่โยบิวอะไรก็ไม่รู้คือกลัวมาก
คือต้องการบิวให้ตะวันกลัวไงทุกคน ตะวันจะได้สนุก
เราจะเล่นอันนี้ครับทุกคน <laughs> ทำไมในกล้องมันดูเศร้าจังมันจะเป็นมันจะเป็นอันที่แบบว่านั่งแล้วมันก็จะหมุนหมุนใช่ปะ
ฮะ ใช่เคยเห็นใน TikTok เขาบอกว่ามันน่ากลัว
ใช่ อันนี้น่าจะถ่ายได้เนาะ เขาบอกห้ามถ่ายครับอดแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามารีวิว โอ้ย อันนี้แบบ อันนี้คือเหมือนเป็นหนูในอันนั้นป่ะพี่โยไม่ไหวละเขาบอกว่าเพิ่มอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
เขาอีกรอบหนึ่งประมาณสามรอบอ่ะคือคือตะวันก็หมุนเลยนะแล้วเขาก็เอาเราค้างอยู่ข้างบนอ่ะ
จะอ้วกแล้ว ไปหาไอติมกินก่อน
อ่าไอติมกินกันครับทุกคน กินไอติม นี่โชว์ไม่ได้
แก แกเมารถครับ
เมาเครื่องเล่น
แกเมาเครื่องเล่น
เราอยู่บนม้าหมุนแล้วครับอันนี้คือตัวที่พี่โยเลือกพี่โยเอาม้าสีอะไรเนี่ย สีดำเหรอนี่ของตะวัน
เท่ๆครับ ชาวเท่ชาวเท่ all black all black เอาตัวนั้นดีกว่า
จะเปลี่ยนเหรอ ตอนเพิ่งสังเกตครับทุกคนว่า ตัวอื่นหันไปอีกฝั่งหมดเลย แต่ม้าตอนหัน หันชนกับคนอื่นนะ มันกำลังจะวิ่งกลับละ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่เครื่องเล่นชื่อเครื่องเล่นว่าอะไรนะ
คอนซุงมหาสนุกครับ เป็นเครื่องเล่น feel แบบ make me sway make me
เฮ้ยร้องได้เหรอ
ลองได้
นี่นี่นี่ครับทุกคน ทุกคนตอนนี้เราอยู่บนไม้อะไรวะ
ช่องซุงมหัศจรรย์มหาสนุก
โอ้แสงทุกคนเราเปียกแน่เลยอ่ะ อันนี้จะยังไม่มีอะไรปะ เฮ้ยงู
อันนี้จะยังไม่มีอะไรปะ
เฮ้ยงู ทุกคนกำลังขึ้นไปแล้วครับทุกคน
เรากำลังจะขึ้นแล้วทุกคน
โอ้โหแสง ตอนนี้เราตอนอยู่หน้าพี่โอนั่งดีๆเฮ้ย ไม่
แล้วทำไมเราถึงเป็นคน
มันน่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนตะวันว้า
หันหลัง
ทุกคนเห็นไหมตอนต่อไปเราจะไปขึ้นเสือแล้วครับ นี่
สูงมาก
โอ้โหสูงมาก
มากผ่านเร็ว
สวยมาก ว้าว
ตะวันเตรียมตัวนะ
ว้าว
มาแล้วจ่ายแล้วตะวัน เจอตะวันโอ้ไม่ก็ตะวันสูงมากตะวันไหวไหมตะวันต้องจับแน่นๆนะตะวันตะวัน
ทุกคนดูสิ
ตะวันอย่ากลัวนะตะวันจะถึงแล้วตะวันอีกสาม สามนิด สองหน่อยตะวันตะวันจับแน่นๆนะ
Three, two, one.
อ๋อเปียกมาก
อุ้ยทุกคนโย save ตัวเองได้ดีมากโยแทบไม่เปียกเลย
ดูหัวตะวัน
ตอนที่โยเหมือนมันฝรั่ง เหมือนมินเนี่ยนปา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 นะนะ ปา
เมื่อกี้เราเพิ่งเล่นอันนั้นไปเนาะ
ตะวันเปียกมากเราไม่เปียกเลย
คือ ตอนอยู่ข้างหน้าแล้วพี่โยใส่หมวกดู โอ้โห
เป็นไงล่ะ ยัง gorgeous อยู่
แห้งมาก ทุกคนไปดูในฟุตได้ว่ามันเป็นยังไงแต่อาจไม่รู้ว่าเห็นไหม แต่ตอนนี้เราปิดแล้วแล้วก็วันนี้เราจะขอจบ vlog เพียงเท่านี้ครับน่าจะเล่นเครื่องเล่นครบหมดเกือบหมดแล้วอะที่แบบว่าสนุกสนุกขอจบ vlog เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกัน vlog หน้านะครับฝาก NEVONE ด้วยนะครับแล้วก็สามารถติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางเลย NEVONE Official underscore
Holiday with you finish.
บ๊ายบาย
ถ้าใจกล้ากันลองมา let me la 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 la.
ไม่ไหว เลยให้ฉันควรทำอย่างไร แค่มองตาเธอมันก็ทนไม่ไหว ขอตะโกนออกไป ว่ารักเธอมากแค่ไหนให้ใครต่อใคร